สวัสดีครับ ผมช่างกรนะครับ เพจอุปกรณ์โซลาร์เซลล์และปั๊มน้ำ ดี ซี ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ชัยภูมินะครับ มาติดตั้งชุด ปั๊มบาดาลนะครับสองวันละ เมื่อวานเสร็จครับ ก็เลยนอนที่วัดอีกหนึ่งวันหนึ่งคืนนะฮะก็นอนที่วัดสองคืนนะฮะเป็น เซต เซต สี่แผง ปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ สเปคปั๊มส่งสูงหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ชุดนี้เราก็มี เป็นอุปกรณ์คือแผงโมโน สี่ร้อยหกสิบ วัตต์นะครับจำนวน สี่ แผงนะพร้อมขาตั้ง นะครับ ตามนี้เลย เดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่นะครับ ก็ จะเป็นชุดแผงพร้อมขาตั้งนะครับ ขาเป็นเสาปูนนะครับ ชุดนี้แล้วก็เทปูนที่ โคนเสาให้ทุกต้นนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ก็ติดตั้งก็จะมีกล่องควบคุมนะครับ ชุดนี้เรามีสายไฟปั๊มให้หนึ่งร้อยเมตรนะครับ สายไฟปั๊มให้หนึ่งร้อยเมตร ต่อสายดินให้เรียบร้อยนะครับ ปั๊มท่อเป็นสองนิ้วนะครับนี่ฮะเดินสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ใต้แผงแล้วก็เก็บ เก็บสายให้นะครับนี่ฮะเก็บสายใต้แผงให้นะครับ เซตนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับ ก็ ลูกค้าจะ เนี่ยฮะไล่ดูสายมานะครับ ปั๊มอยู่ข้างหลัง อ่านะครับ อยู่ข้างหลังอาคารนี้นะครับ ที่ เป็นอาคาร ที่ผมนอนนะฮะก็จะส่งขึ้นถังสูงตัวนี้นะครับ ถังนี้ นะฮะ จุดนี้เราก็ได้เอา ปั๊มตัวเดิมนะครับ ขึ้นให้ลูกค้านะฮะพอดีลูกค้ามีปั๊มไฟฟ้าอยู่ตัวเดิม นะครับนะฮะจุดที่ปั๊มอยู่นะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ เนี่ยครับที่ปั๊มอยู่แล้วก็เอาปั๊มไฟฟ้าขึ้น แล้วก็เอาปั๊มโซลาร์เซลล์ลงนะครับ ครับ ลงเรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นชุดปั๊มตัวเดิมลูกค้านะครับ เป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เราก็เดินท่อร้อยสายให้นะครับ ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เราไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะฮะถึงท่อจะไกลเพราะว่าที่เอาสเปคปั๊มตัวนี้มาเพราะว่าลูกค้าแจ้งว่าปั๊มกับแผงอยู่ไกลกันนะครับ ก็เลยเอาสายยาวมาเลยนะฮะสายยาวให้หนึ่งร้อยเมตรเลย ราคานี้ให้สายหนึ่งร้อยเมตรเลยครับสำหรับปั๊มบาดาลสองแรงนะครับเนี่ยฮะก็เดินสายร้อยท่อให้เรียบร้อยนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะฮะนู่นนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด หนึ่ง ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่ อย่าเพิ่งเปิดน้ำนะเพิ่นว่า อย่าเพิ่งเปิดเลยอย่าเพิ่งปิด น้ำแรงมากเลย